ท่านต่อมาผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครสูงกรุงเทพมหานครท่านธนิตตันบัวคลี่ครับ ลำดับต่อมาผู้ทรงคุณวุฒิอดีตอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านธีรพัฒน์พรสิริเลิศกิจครับ ท่านต่อไป ผู้เชี่ยวชาญอดีตผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนท่านธงชัยบุตรนุชิตครับ ท่านต่อมาผู้เชี่ยวชาญอดีตผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครท่านเฉลิมพลชาญศิลป์ครับ ลำดับต่อไปนะครับผู้เชี่ยวชาญอดีตผู้ผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการขั้น ขั้นพื้นฐานนะครับท่านนิพิษผู้ผู้ชัยครับ และท่านสุดท้ายนะครับหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรมการปกครองท่านสันติสุขเหมือนแท้ครับ ลำดับต่อไปนะครับกระผมขอแนะนำกติกาในการนำเสนอกับผู้นำเสนอทุกท่านนะครับ ผู้นำเสนอนะครับจะมีเวลาในการนำเสนอนะครับทั้งหมดสิบนาทีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจะทำการชูป้ายเมื่อเวลาเหลือสามนาทีครับ หนึ่งนาทีครับ และหมดเวลาครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมีทีมที่เข้านำเสนอกับเราทั้งหมดยี่สิบสี่ทีมนะครับผู้นำเสนอทุกท่านพร้อมไหมครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับอำเภอภูเขียวนะครับภูเขียวนะครับเตรียมความพร้อมให้กับเวทีได้เลยครับ ผู้นำเสนอทุกท่านถ้าพร้อมแล้วทดสอบไมค์ได้เลยนะครับ ไมค์เปิดอยู่แล้วสามารถทดสอบพูดได้เลยครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ครับ
ขออนุญาตทดสอบ ทดสอบไมค์ครับ
ทดสอบทดสอบ
ขออนุญาตทดสอบครับ
ผู้นำเสนอพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
PowerPoint พร้อมนะครับ ถ้าคณะกรรมการทุกท่านพร้อมนะครับขออนุญาตจับเวลาครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมนายวรสิทธิ์พุทธจีบนายอำเภอภูเขียว
กับผมนายวัฒนาโกงนาวังสาธารณสุขอำเภอภูเขียว
ดิฉันนางมะลิพิชยานุพงศ์พัฒนาการอำเภอภูเขียว
กระผมนายเศรษฐศิริชาลีวันท้องถิ่นอำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวเป็นอำเภอขนาดใหญ่มี สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน ประชากรกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน เป็นพื้นที่เสี่ยงด้านยาเสพติด เนื่องจากมีถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง เชื่อมต่อหลายจังหวัดภาคอีสานและภาคเหนือ ทำให้เป็นจุดเสี่ยงต่อการลักลอบการค้ายาเสพติด โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ อำเภอภูเขียวจึงได้น้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน To be number one ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศเป็นนโยบายและมอบหมายให้หน่วยงานราชการชุมชนสถานศึกษา และสถานประกอบการจัดตั้งชมรม To be number one ให้ครอบคลุมทุกแห่ง มีวิสัยทัศน์คือ ภูเขียวเมืองคนดี เมือง To be number one ก้าวสู่อำเภอต้นแบบระดับยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เป้าหมายคือเพื่อให้เด็กและเยาวชนเก่งดีมีความสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด พันธกิจ รณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแส To be number one สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและพัฒนาศักยภาพเยาวชนผ่านกลไกชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be number one ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทุกหน่วยงาน กำกับติดตามการดำเนินงานในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมประชุมเครือข่ายนิเทศงานและรายงานจังหวัดทุกเดือน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการครอบคลุมทุกระดับ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ด้านอำนวยการ ด้านปฏิบัติการติดตามและประเมินผล เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนการดำเนินงานระยะสั้น หนึ่ง ปี และระยะยาว สาม ปี ภายใต้การดำเนินงาน สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ มีรายละเอียด วัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมาย งบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนดังนี้
หนึ่ง การรณรงค์โดยการใช้สื่อและกิจกรรมเพื่อสร้างกระแสหลากหลายรูปแบบเช่น มหกรรมรวมพล To be number one One for Life ชิงถ้วยพระราชทาน พชอ Party To be number one อสม Party To be number one ผูกเสี่ยวแน่นแฟ้นสายแนน To be To be number one Junior พี่ชวนน้องร้องเล่น เต้นเพลง To be To be Walking Street โฮมฮักศรัทธาบูชาพระธาตุชัยภูมิ โบกธงแห่งความดี To be number one รณรงค์สวมสวมเสื้อ To be number one ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี จัดประกวด To be number one Idol และ cover dance เผยแพร่กิจกรรมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สอง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นให้กับสมาชิกเช่น อำเภอจัดตั้งชมรม To be number one ครบทุกประเภท พัฒนาศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น Teen Space อบรมแกนนำ To be Smart Leader To be Music Therapy ดนตรีบำบัด To be Healthy Hero คนรุ่นใหม่ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า ยุวชน To be จิตอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน เวทีคนกล้าใครติดยายกมือขึ้น สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย จัดตั้งชมรม To be number one ในชุมชน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชมชมรม สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สามสิบ ชมรม อาชีวศึกษา หนึ่ง ชมรม โรงเรียนพระปริยัติธรรม หนึ่ง ชมรม สถานประกอบการ สอง ชมรม เรือนจำ หนึ่ง ชมรม สำนักงานความประพฤติ หนึ่ง ชมรม จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจในสถานศึกษาสามสิบเอ็ดแห่ง ชุมชนสองแห่ง เรือนจำหนึ่งแห่ง สำนักงานความประพฤติหนึ่งแห่ง สถานประกอบการสองแห่ง จัดสัมมนาเครือข่ายพช Buddy To be number one และลงนามบันทึกความร่วมมือระดับอำเภอและระดับจังหวัด
สนับสนุนการจัดกิจกรรมของชมรมในอำเภอได้แก่ สนับสนุนบุคลากรคัดกรองและบำบัดผู้เสพตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น สนับสนุนงบประมาณปีละ สามแสน บาท ส่งสมาชิกเข้าแข่งขันแดนซ์ไซน์และไอดอลระดับจังหวัดระดับภาคทุกปี สนับสนุนสมาชิกเข้าค่าย To be number one Camp ระดับประเทศปีละ สิบ คน จัดค่ายบำบัดยาเสพติด สี่ ครั้งต่อปี ส่งคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมสัมมนาเครือข่ายระดับประเทศทุกปี เป็นสมาชิกและสั่งซื้อนิตยสารร่วมกับจังหวัดทุกปี สี่ พัฒนาศักยภาพสมาชิกและชมรม จัดประชุมคณะกรรมการและเครือข่ายชมรมในอำเภอปีละ สี่ ครั้ง จัดค่ายอบรมพัฒนาแกนนำ To be Smart Leader ระดับอำเภอ สามร้อย คนต่อปี จัดสัมมนาเครือข่ายพชอ Buddy To be number one ร่วมกับจังหวัดปีละ สี่ ครั้ง ห้า จัดประกวดชมรมระดับอำเภอ เพื่อคัดเลือกสู่การประกวดระดับจังหวัดปีละหนึ่งครั้ง หก จัดประชุมเครือข่ายชมรมในอำเภอปีละ สี่ ครั้ง มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า สองร้อย คน เจ็ด ดำเนินการตามโครงการใครติดยายกมือขึ้นดังนี้ คัดกรองเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ และหน่วยงานราชการกว่า สองพัน คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้นจำนวน สามร้อยเก้าสิบแปด คน จัดค่ายบำบัด ฟื้นฟู คืนผู้เสพ กลับสู่ชุมชนปีละ สองร้อย คน บำบัดระยะยาว สี่ เดือน ที่ค่ายนพค ห้าสิบห้า จำนวน หก คน ติดตามผู้ผ่านการบำบัด ผ่านกิจกรรม ฝึกอาชีพ จิตอาสา และศูนย์เพื่อนใจ อำเภอจัดกิจกรรมโรงเรียนแสงแห่งความหวัง ชัยภูมิโมเดล โดยมีอสม กำนันผู้ใหญ่บ้าน รพสต โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ และตำรวจ ติดตามเยี่ยมบ้านฟื้นฟู กลุ่มผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติด จำนวนทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง คน ผลลัพธ์สามารถลดความเสี่ยงต่อการก่อเหตุรุนแรงในชุมชน ได้กว่าร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ ประเมินผลรายไตรมาสและรายงานผลในระบบบสตจังหวัด ส่งต่อผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดแบบสมัครใจ สามร้อยเก้าสิบแปด คน จัดตั้งกองทุนชมรม To be number one อำเภอภูเขียว ระดมทุนจากการจัดกิจกรรม มหกรรมรวมพล To be number one Run for Life จำหน่ายเสื้อที่ระลึก ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการและภาคเอกชน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ กองทุนหลักประกันสุขภาพ โรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียว และบริษัทภูเขียวรุ่งเรืองรุ่งเรืองขนส่งจำกัด มีเงินทุนหมุนเวียนปีละ สอง ล้านบาท
รับสมัครสมาชิกและจัดทำฐานข้อมูลผ่าน Google แพลตฟอร์มออนไลน์ เชื่อมต่อข้อมูลการรายงานผ่าน ไลน์ Group และ Facebook Fanpage ทำให้เครือข่ายเข้าถึงและติดตามข้อมูลได้ทันที สนองนโยบายจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ประชาสัมพันธ์และรายงานผลทุกเดือน จัดตั้งศูนย์ประสานงาน To Be Number One ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเขียว และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสาม แห่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลและประสานเครือข่ายทุกระดับ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอและตำบลครบทุกด้าน กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการเดือนละหนึ่งครั้ง ผลการดำเนินงาน ทุกชมรมรายงานผลการดำเนินงานผ่าน Google Form และ Facebook Fanpage อำเภอจัดทำวันเพจ เผยแพร่ทาง Facebook ไลน์ และหนังสือราชการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการทั้งหมด ยี่สิบสี่ กิจกรรม ดำเนินการแล้ว ยี่สิบสอง กิจกรรม คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมีสมาชิกสามัญ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน จากเป้าหมายทั้งหมด สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม คน คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จัดตั้งชมรม To Be Number One หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ชมรมครบทุกประเภท จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจในสถานศึกษา สามสิบเอ็ด แห่ง ครบตามเป้าหมาย มีชมรมกลุ่มต้นแบบเข้าร่วมประกวดระดับประเทศ หก ชมรมได้แก่ โรงเรียนเพชรวิทยาคาร ทองระดับสอง สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิสาขาภูเขียว ต้นแบบเงิน ชุมชนบ้านโนนสาวเอ ต้นแบบเงิน ชุมชนบ้านกุดยมเงินระดับหนึ่ง เรือนจำอำเภอภูเขียวเงินระดับหนึ่ง ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่งระดับดีเด่น มีสมาชิกแกนนำผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพระดับอำเภอปีละ สามร้อย คน รวม หนึ่งพันสองร้อย คน ร่วม เอ็ม โอ ยู ระดับอำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ชมรม ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีชมรมมาศึกษาดูงานภายในจังหวัดรวม เจ็ดสิบห้า ชมรม มีชมรมต่างจังหวัดมาศึกษาดูงาน ห้า ครั้ง ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้น สามร้อยเก้าสิบแปด คน จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่งบำบัดด้วยเมทริกโปรแกรม สามร้อยแปด คน และ ซี บี พี เอ็กซ์ เก้าสิบ คน ติดตามช่วยเหลือครบ สี่ ครั้ง อัตรา Retention Rate เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีสมาชิกต้นแบบเช่นน้องโอ๊ตจากผู้ต้องโทษ ได้รับโอกาสในการทำงานที่สำนักงานคุมประพฤติอำเภอภูเขียว สมาชิกและเครือข่ายได้รับรางวัลระดับประเทศ บุคลากร To Be Number One ดีเด่น หนึ่ง คน ข้าราชการครุฑทองคำ สองคน รางวัลเทพนารายณ์นาคราชครั้งที่ สิบเอ็ด สองคน ระดับเขตสุขภาพที่ เก้า อสมดีเด่นสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สองคน ระดับจังหวัดข้าราชการพลเรือนดีเด่น หนึ่ง คน บุคลากร To Be Number One ดีเด่น สิบเจ็ด คน ระดับอำเภอบุคลากร To be number one ดีเด่น ห้าสิบเก้า คน สมาชิกสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย สี่ คน นักวิ่งทีมชาติไทย หนึ่ง คน
ผลสำเร็จจากโครงการ To be number one ทำให้สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่อำเภอภูเขียวมีแนวโน้มลดลง ส่งผลให้เยาวชนอำเภอภูเขียวเป็นคนเก่งดีมีความสุข และพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป To be number one อำเภอภูเขียว มุ่งมั่นสืบสานพระปณิธาน เพื่อเยาวชนชุมชนและสังคม เกิดภูมิคุ้มกันเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดอำเภอภูเขียวพร้อมแล้วที่จะเป็นต้นแบบระดับเงินขอบคุณครับ
ขอเรียนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ